สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอม ชาแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับในช่วงของภาคบ่ายนะครับลุงช่างนะครับได้มาซื้อนะครับในส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำไปดำเนินการเสริมเพิ่มเติมนะครับ ตรงบริเวณบ้านพักนะครับ ที่ดำเนินการอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซิลิโคนครับผม แล้วก็ครอบของไม้ฝาเชล่านะครับ <coughs> นี่ก็เป็นส่วนของสกรูนะครับ
สกรูเขายิงเนี่ยต้องเป็นตัวแบบนี้บ่ ของเฮ็ดแบบนี้บ่
ยิงไม้ฝาเชล่าป่ะครับ
อ๋อยิงอัดของ
เอาหัวตามสีข
3 นิ้ว
องไม้ฝานะคุณลุง
ใส่3 นิ้วหรือ2 นิ้วดี2 นิ้ว2 นิ้วบ่ยาว
โอ้เขาก็มีเป็นอย่างอันนั้นเนาะด้วยเนาะ
อย่างกันซึมแล้ว
ป้องกันไม่ให้น้ำซึมเนาะ โอ้เยี่ยมเลย บ่เอาตามสีของไม้ฝาป่ะคุณลุง ครับผม อันนี้
ไอ้พี่มันจะ
ว่า
เอา2 นิ้วหรือ3 2 นิ้วครึ่ง
ไม้ฝามันบางอยู่นะไม่ได้นะเอา2 นิ้วนะคุณลุง มันสิบทะลุเล็กบ่
มันมีเชื้อราผมดิ มัน
เพราะว่ามันสองแผ่น แผ่นครอบกับแผ่นเชื้อรา สอง
อันเดียวนะ
น้องละ
อันนี้ยังไงครับ2 นิ้วตัวเท่าไหร่2 นิ้วอันนี้นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่งมันมี2 นิ้วกับ2 นิ้วครึ่ง โอ้นี่1 นิ้วว่ะนี่ โอ้พี่2 นิ้วได้ไหมนอก
คนละล็อกบ่ ตอนนี้นะครับทางลุงช่างนะครับ
อันนี้บาท 80 ค่ะ
2 นิ้วนะ
ก็กำลังเลือกนะครับในส่วนของสกรูน็อตนะครับ ที่จะไปยิงไม้ฝาเชล่านะครับ เป็นฝาครอบนะครับ ครอบตรงมุมนะครับเราก็เอาไปประกบกับไม้ฝาเชล่าที่เราได้ยิงไปแล้วเนาะนะครับ ได้ ประกอบไปแล้วนะครับ แล้วก็เหล็กก็จะทะลุไปที่ สกรูจะทะลุไปเหล็กอีกรอบหนึ่ง
เอาจักโตคะมันมีถุง50โต
เราครับ บ่เอาลายประนามย้ำเหลือ
เอาจักโต
ขายเป็นโตอยู่หรอวะ มาหาที่โต
นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไม้วงกบประตูต่างๆเนาะนะครับ ซึ่งเราก็เคยมาซื้ออยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ของทางร้านนะครับ นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ในขณะที่เรากำลังรอลุงช่างเนาะ ครับ ก็ยังมีส่วนเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังมีในส่วนของสีนะครับ แล้วก็การระบบไฟด้านในนะครับ ที่ต้องดำเนินการเพิ่มเติมต่อไปนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นสำหรับวันนี้นะครับ ทางลุงช่างก็ได้มาซื้อนะครับ ที่เป็นครอบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ไปยิงครอบนะครับ เป็นสกรูน็อตนะครับ
ไปเป็นยางทุกเป็นยางทั้งไหนล่ะ
เราก็ไปดูข้างหลังนะครับ พี่น้องเพื่อนบอกว่าเก็บข้างหลังนะครับ ที่เป็นในส่วนของเชอร่านะครับ สวัสดีครับ อยู่ดีสบายนะครับผม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเบื้องครับ
โอ้บ่มีเครื่องตัดบ่เนาะ
ตัดแบบไหนคุณลุง
เดี๋ยวมาตัดมันจะคือใต้รั้วเขาได้บ่3 เมตรพุ่นน่ะ
ขึ้นหลังคาพาด
มันจะบ่หักบ่
3 เมตร เปิดดากเพิ่นว่าเปิดดาก
มันบ่หักบ่
เคยเห็นเพิ่นเคยเอาใส่อยู่บ่ เอาโอเคซะ เอาไหมแล้วไอ้นั่นซะก่อน3 เมตรโอ้ยาวเติบบ่ได้อันสังกะสีนี่จังเมตรนี่3 เมตรบ่
3 เมตร อันนี้4 เมตร
โอ้ได้อยู่ครับคุณลุงสังกะสี3 เมตรนี่
เอา
ส่วนกระบะก็2 เมตรแล้ว
ไปจักแผ่นดิ
เอาจนพ่อพูดแล้ว
อ๋อมันมีแค่สองขอบอีกเด้
บ่ด้านซ้ายด้านขวา
3 เมตร
เนาะกระซองนะ อย่ามันแตกบ่
ไม่ได้ให้เพื่อนแบกขึ้นไปให้เลย
ครับ เอาสองอันเนาะ
ครับผม
มุมมาครอบมุมไปนาล้าน
มันแตกยังว่ากัน
รถลุงพล
ใส่แต่ด้านข้าง ทางหน้าเนาะ
ครับ ลบพอดีทางนอก
ลบตัวใดเนาะ
ปันลมเด้
โอ้มันเป็นแบบนี้เนี่ย ห้อย
อันนี้ไง
มันบ่มีสีคืออันนี้เฮาบ่
สีซีเมนต์ไง
โอ้ โอ้มันก็บ่งามแล้ว
ไป
อันนี้ล่ะ
กะสีนี่ละ
ยันว่ามันเป็นสีคล้ายๆกับพวกอัน
กะสีนี่ละตัดสีเอา
เซล่าเฮา
พ่ออยู่ดอกบัว มันเป็นสองขอบเลยข้างหน้านะ
ไปงานคุณลุง
แล้วจะให้เอาแล้วเนาะ
มันนำสีได้เลย
แล้วจะให้แล้วเนาะแบกไปเมื่อกี้เนาะ
เออ
โอ้ย อย่างสลายนี่คอยแบกที่เนาะ
บริการเสมอ พร้อมเสมอ บริการด้วยใจ
เอา5 เมตร 20ข้างบน5 เมตร 20บวกอีก7 เมตร
12 เมตร 20
17 เมตร แผ่นละ3มันบ่นี่3 เมตร 3 5 3 5 15 17 เมตรขาด2 เมตร มัดหนึ่งขาด2 เมตร
มันบ่มีเหลืออยู่บ่อยู่นา เอามาไปหามาเสริมเอา มันมีลายแผ่นอยู่นะ ไปหาเก็บเอาบางเม็ด2 เม็ดนี่พอได้อยู่
อันนี้มันหนึ่งสีนี้ครับ
เอาแบกคนสวย
สียังละเอิ้นสียัง มันเป็นสีนางนวลบ่
<laughs>
จากหน้าสร้าง83